ที่แปลงน้อยที่เราเตรียมไว้ตรงนี้เราจะปลูกเป็นไม้ประดับนะคะทุกคน จะได้มีสวนสวยๆ ดึงดูดแมลงนะคะ ไปเตรียมดินก่อนเลยจ้า ว่าได้เรื่องขุดดินก็มาขุดเอาที่เดิมนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นที่เดียวที่มีมูลไส้เดือนแล้วก็มีแบบฝักสับฉำฉาเนาะ ฝักฉำฉาหรือว่าฝักจามจุรีนั่นเองค่ะ ใต้ร่มไม้จามจุรีมีประโยชน์นะคะ ดินเนี่ยไม่มีหมดนะคะ เนี่ย ได้อยู่เรื่อยๆเลย เป็นประโยชน์กับพืชมาก เราก็ขูดเอาที่เราจะใช้นะคะ ขูดเอาที่เราจะใช้เขามี เป็น เขาเรียกถ่านเก่าที่แม่ไม่ใช้แล้วนะคะ เนี่ยก็จะได้ทั้งดินทั้งถ่านมาด้วย ได้เศษที่แบบทับถมกันมาแล้ว เราใช้ประโยชน์ได้เลย เอาไปทับถมแปลงดีนักแลนะคะ ค่ะทุกคนเข้าสู่ประตูมหัศจรรย์ของเรา เข้าไปแล้วจะเจอแต่ธรรมชาตินะคะ ปุ๊บ ทำสวนวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะทุกคน ไปค่ะ จะพาไปชมสวนบ้านเรานะ นี่ก็เอาดินนะคะ มาจากต้นฉำฉาเนาะ ก็จะมาลงกับแปลงที่เราจะปลูกตรงนี้ค่ะ เราก็ได้ดินมาหนึ่งรถนะคะ ทุกคนก็แบ่งดินนะคะ คาดว่าจะใช้แค่รถเดียวนี้นะคะ แบ่งดินแล้วก็ทยอยเทลงไปในแปลงให้เต็มนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำแปลงเล็กๆค่ะ แปลงเล็กนิดเดียวดูซิว่าจะโอเคไหมสำหรับไม้ประดับของเรานะคะ ถ้าใช้ดินแค่รถเดียวก็พอปกติ ถ้าปลูกผักจะใช้2รถค่ะทุกคนสำหรับดินคลุกดินผสมนะ นี่ค่ะ เทไปเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วกันทั่วแปลงนะคะ น่าจะโอเคอยู่ นี่ ได้ว่านหางจระเข้กอใหญ่ๆ เอามาปลูกหัวท้ายแปลงค่ะ
ได้มา2ต้นค่ะ ตัวนี้เป็นว่านหางจระเข้จะเป็นทั้งไม้ประดับได้ด้วย แล้วก็เป็นยาเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ คุณประโยชน์ของเขาเยอะเลย เดี๋ยวจะไปหามาเพิ่มอีกค่ะทุกคนนี่ ต้นนี้ต้นใหญ่ ลงไปแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะนี่ ลงไปทั้งกอค่ะ ไม่ได้แกะออกเลยค่ะนี่สวยๆ เริ่มทีละนิดทีละหน่อยนะคะนี่ เราว่าเดี๋ยวเราก็ได้สวนเต็มที่นะคะ นี่เลยจ้าครีบโลมาสวยๆก็เข้านะคะก็ใหญ่เบิ้ม พี่เบิ้มของเรา ตากแดดได้เลยเพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นระแนงไม้นะคะไว้พรางแสงให้เขาหน่อยแล้วค่ะ เอาน้องออกก่อนนะโอ้โหมดเต็มเลย เดี๋ยวต้อง แน่นมากหนาแน่นจริงๆ โอ้โห นี่ค่ะกอเริ่มเลย เดิมเราซื้อมาแค่ใบเดียวนะคะ1ใบแล้วทีนี้เราเลี้ยงเป็นกอเลย จะแยกออกได้ไหมเนี่ย ไปทั้งกอนี่แหละเนาะ ปลูกไปทั้งกอนี่แหละสวยดี ไว้ตรงกลางแล้วกัน ไม้ประดับจะใหญ่กว่าต้นไม้อีกเนี่ย จะเป็นชุมชนแออัดไหมเนี่ย เดี๋ยวหาไม้มากั้นค่ะ ให้เขาโตได้แต่ว่าไม่เกะกะ โอ เค นี่ เรามีข่าด่างนะคะ นี่สวยๆเลย ที่ย้ายไปปลูกตรงไหนก็ได้ในบ้าน แต่กินไม่ได้นะคะ สวย ลงเลยค่ะ แซมน้องไว้แถวนี้แหละ มีมา2ต้นด้วยกันนะคะ ต้นเล็กกับต้นใหญ่นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกับสวนไม้ประดับของเรานะคะ นี่เลย วันละเล็กวันละน้อยไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยววันหลังจะเอาเป็นคุณนายตื่นสายนะคะ มาทำเป็นพืชคลุมดินให้เขานะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม้ประดับด้วยแล้วก็เป็นพืชสมุนไพร อาจจะกินได้บ้างด้วยแล้วก็กินไม่ได้ด้วยนะคะ <laughs> ตกแต่งกันไปพอสวยงามค่ะ นี่เลย ได้มาวันละเล็ก
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน
วันละนิดวันละหน่อยนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี ไว้พบกันใหม่นะคะ